ขอใจเป็น Agile
อืม
จริงๆแล้ว Agile Management มันก็คือ Oneness นั่นเอง
อืม
อย่างชมรมชมรมธนูอาจารย์นะ คุณโบกี้เป็นประธานชมรม
อืมอืม
แต่ในชมรมก็แบ่งออกเป็นสี่บ้านแบบแฮร์รี่พอตเตอร์
อ่า
คุณโบกี้ไม่มีสิทธิ์เป็นหัวหน้าบ้านนั้นคุณโบกี้เข้าไปอยู่ในบ้าน
เออ
หัวหน้าบ้านเขาใหญ่สุด
เออ
อืม
ก็ต้องเชื่อฟังหัวหน้าบ้าน
เหมือนเนี่ยเนี่ยพิลิทรีอะไรหลายๆบ้าน
เออเออคุณคุณใหญ่ที่เป็นประธานชมรมก็จริง
<laughs> มีหมวก
แต่คุณกลับเข้ามาคุณก็ต้องมาเป็นลูกน้องอยู่ในบ้าน
เด็ก
หัวหน้าบ้านจะใหญ่กว่า
เออ เออ
ไอ้เจ้าโฟโฟเป็นหัวหน้าบ้าน
เออ เออ
โบกี้ก็ต้องมานั่งฟังในฐานะที่เขามาอยู่ในบ้าน
ฟอ เออเออ
ใช่ไหมอ่ะเอาอีก แล้วในระบบธนูมันมีสายดำดั้งห้าสี่สามสองหนึ่งไล่กัน
เออเออ
ใช่ไหมแอร์เนี่ยแอร์ดั้งสูงสุด
เออ
แต่ห้ามเป็นประธานห้ามเป็นหัวหน้าบ้าน
โอ้ ก็จะได้ไม่ต้องมีอีโก้ด้านใดด้านหนึ่ง
อ่าแล้วพอแบ่งเป็นสี่บ้าน จากนั้นแบ่งออกเป็นห้าสี แต่ละบ้านแบ่งออกเป็นห้าสีนี้มีการแข่งกีฬาสีแข่งกีฬาสีของห้าบ้านอีก
ในบ้านมีห้าสี เออ เออเอามารวมกัน
คือคือทำลายอัตตาของความเป็นบอสทิ้งหมดเลย
โอ้
สับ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 เหมือนหมูสับเลยนะเนี่ย
จนคุณตอบไม่ได้เลยว่า
กูเป็นอะไร
มันแล้วแต่เอจายไง
เออเออ
ถ้าเรื่องนี้มาก็สีนี้ไปรับ ถ้าเรื่องนี้มาอาจจะเป็นบ้านนี้
เออ
ถ้าเรื่องนี้มาทุกบ้านไปหมด
เออเออ
โอเคไหม
เออ
ยามรบกันเต็มที่โบกี้ เพราะเขาเป็นประธานชมรมอ่าเขาต้องฝั่งโบกี้
เป็นหัวหน้าเออ อ๋อ
ส่วนอาจารย์เองเนี่ยต้องไม่เป็นประธานไม่เป็นหัวหน้าบ้าน อาจารย์เป็นลูกบ้าน เพราะอาจารย์เป็น founder
อาจารย์เป็นลูกบ้านบ้านไหนอ่ะคนนั้นเขาก็ดีใจแย่เลยดิ
ก็จะจะก็มีลูกบ้านอยู่อันหนึ่ง
หรืออาจารย์เวียนเวียนไป
ก็ไปเรื่อยๆเออ
แล้วแต่จะไปอยู่บ้านไหน
founder จะเล่ร่อน
อย่างมีความสุข
ยิ่งตำแหน่งสูง <coughs> ยิ่งต้องต่ำเขาเรียกว่า servant leader
เออ
เป็นเป็นผู้นำอย่างคนใช้วันวันหนึ่ง organization chart มันไม่มี
เออ
อาจารย์แค่เข้าไป ปลุกระดมมวลชน
สร้างพลัง
ไปสร้างพลังเขาเรียกว่า energy ไปไปเพิ่ม
เออสร้างพลัง เออ
energy จากนั้นมาก็ให้แต่ละคนมี
เออ
purpose ของตัวเอง
เออเออ
มี objective ของตัวเอง แล้วก็เลยทำ โอ เค อาร์
เออ
ก็ใช้หลักการ
โอเคอาแปลว่า
Objective Key Result เป็นระบบ Management สมัยใหม่ ซึ่งมันไปกับพวก
อืม
Agile
อืม
ปฏิบัติธรรมเหมือนเล่นกีฬา ปฏิบัติธรรมเหมือนกล้ามเนื้อ ฟังอย่างเดียวไม่ได้
ต้องลอง
อ่าน อ่านหนังสือว่ายน้ำจมน้ำตายนะฮะ
เออเออใช่ใช่อ่านต้องไปไหว้
คุณอ่านธรรมะมาหมดแหละ สุดยอดเลย เอาผู้หญิงแก้ผ้าสวยๆเดินให้ดู
เออ <laughs> เออ
เห็นนะ เอาเงินไปยั่ว
เออ
หลงสีกาเนี่ยไม่ใช่แล้ว
เออต้องมาฝึกจริงๆค่ะ
ต้องฝึกฝึกอย่างต่อเนื่องนะ ถ้าพักผ่อนเอื่อยๆก็ต้องกระเริงมันใหม่อีก
แล้วคนที่ทำงานเยอะๆไม่มีเวลาทำไงอาจารย์มันจะฝึกยังไง
โอ้โหคนงานเยอะนั่นแหละ แบบฝึกหัดปฏิบัติธรรมเยอะมากเลย
ยังไงอาจารย์เอาไปฝึกยังไง
เอ้า ก็ลูกค้ากวนตีนก็หายใจลึกๆ มองเขาอย่าง unconditional love ยิงคำถามลูกค้า
อืม
เปลี่ยนลูกค้าเป็นโค้ชชี่ คุณลูกค้ารู้สึกยังไงกับสินค้า คุณลูกค้าคิดว่าทำนี้ยังไงต่อ แล้วคุณลูกค้าทำยังไง
แล้วถ้าเป็นเจ้านายล่ะคะ
เจ้านายก็เหมือนกัน เจ้านายคิดอะไรอยู่ เจ้านายอยากเรื่องนี้สำเร็จ เจ้านายคิดว่าเจ้านายควรทำยังไง
ไม่ไปไม่ไม่ไม่ได้ไปตอบโต้ไม่ได้ไปเอาชนะ
ไม่มีตอบโต้เขาเรียกว่า dancing with coachee ธรรมะมันปนอยู่กับทุกอิริยาบถ
ค่ะ
ธรรมะมันปนอยู่กับทุกการทำงานอาจารย์พุทธทาสพูดตลอดเลย
ค่ะ อืม
ธรรมะคือหน้าที่ธรรมะคือการทำงานหน้าที่ดูแลพ่อแม่การงานเต็มไปหมดอาจารย์พุทธทาสท่านสอนไว้เยอะ
อืม ค่ะ ก็เรียนรู้จากการฟังแล้วเอามาทำแค่นั้นแหละแล้วก็
ฝึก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 แล้วก็ล้อมวงคุยกันบ้างไปหาบัณฑิตบ่อยๆ
อ๋อ มีเพื่อนมีเพื่อน
สายหลวงปู่มั่นเนี่ยอย่างผมก็สายพระป่าหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ย
ไปหาหลวงพ่อกล้วยอะ
ต้องเออต้องไม่ทิ้งครูบาอาจารย์เกินสองปี
โห
ไม่งั้นจะหลงตัวเอง
อ๋อครับครับ